สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเวที เตรียม
ของเรา
ซ้อมพี่น้องอยู่กับน้องน้ำตาลนะน้องน้ำตาล
เอ๊ะ
จ้า
อยู่ในเฟซเด้อส่งให้แล้ว
ยังไง
ลูก
รูปไอ้ส่งให้แล้ว
นาเดเนี่ย
โอ้
ลูกน้องลีตะ
รูปน้องนาริตาพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมา
รูปนาริตาหรือรูปพี่เอเนาะ
นาริตาเท่ากับลูกนะเอ๊ะ
ลูกพี่เอตอนเด็กเด็กหรือเปล่า
จะเห็นรูปล่วงมาเช้านี่บ่คือกัน
เป๊ะ
ที่ว่าอยู่ด้วยกันมา1 ปีแล้วเนาะ
เออเห็นมาพี่น้องมื้อนี้ข่อย
ตาตา
มันไม่ครบมื้อวานนี่แหละจำบ่ผิดเอมาวันที่6
ปีหนึ่งบ่ 6 เดือนเนี่ย
แม่น้องปีที่แล้วเดือนเมษา
โอ้พี่หัวไม่อยู่ปีนึง
วันที่6
ไล่ๆกันนี่หูเลยนี่อันนี้มิถ้าฮอดมิถุนานี่ก็ครบพอดีนี่
แม่น
ของหนูก็มามิถุนาเหมือนกัน
เอมาวันที่ 6 เมษาพี่น้องมาเมื่อจำได้ว่ามาจากกรุงเทพแล้วก็ไปงานอยู่อุดรเลย
เออ เออ
อันขึ้นเครื่องอยู่ดอนเมืองไปลงอุดร แล้วก็พอเสียงานเอกเป็นคนขับรถมายโส ครับนั่นแหละขับรถตู้มา
หนูมา22 มิถุนาเดี๋ยว23มา23ขึ้นบ้านไหมวันที่22หนูมาวันที่23พี่เอกกับ24 พี่เอกกับพ่อแม่บี
เออประมาณนั้นล่ะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องล่ะมา1 เมษาแต่ว่าหูจักกับพี่แพ้วน่ะก้อนหนานี่แล้วหูจักกันแต่ก้อนหนานั้นล่ะพี่น้อง <coughs> กัน ถาบท่ามกันไปมาอยู่หั่นล่ะ เพิ่นก็มาอยู่เมื่อยบ่ก็นั่นคือกันล่ะเพิ่นว่า
เคยเห็นพี่เออยู่แต่นึกว่านะอยู่นี่แต่โดดแล้วแต่ว่าหัวมาอยู่
เดี๋ยวมาอยู่ 1 ปีนะคะ ก็มีความสุขดีงานเต็มทุกวัน แต่ก็บ่เมื่อยดอกพี่น้องค่ะเฮ็ดมีความสุข <coughs> เฮ็ดต้องการอะไรมีงานซุมื้อเนาะไอ้หนุ่มเฮา
งานจ้ะไม่ได้ว่างนะฮะไม่ได้ว่างสักวัน
มีงานตลอดเวลาแบบพี่น้องเฮาเฮ็ดในโทรศัพท์เฮ็ด
ใช่
ว่างจากงานไปหันมานี่ก็อยู่ในโทรศัพท์ทุกอย่างมันเป็นแอดมินเป็นแอดมินตั้งเพจขายของขายหยังพี่น้องมันบ่ได้ว่างดอก
งาน ต้อง
ม่วนดีเด้อล่ะ ดีก็อยู่ซื่อดอก
มัน มือหนึงเบิดไว้ไว้มากเพราะว่าเขามีแนวเห็ด
ไวค่ะอยู่นี่ไวมาก
เต้าเดียว
<laughs> เป้าเดียว จังซี่ล่ะพี่น้องอยู่จังซี่ก็มาซ้อมจังซี่ อาทิตย์หนึงไล่เทื่อนึงเราเฮ็ดไลฟ์สดมาประมาณมันเป็นปีกว่าแล้วดิ
แมน
มันครบเมื่อเดือนธันวาน่ะคือ1 ปีเราเลยมาฮอดมีนานี่คือ
ปี4 เดือน
ปีกว่าแล้วเด้นี่
ไม่เนาะ
ปีกว่าแล้ว
1 ปี 4 เดือนแล้วนะ
ตอนนั้นน่ะเริ่มต้นด้วยกันนั่นเนี่ยเอมาเบิ่งหมอลำเนาะแบบว่า ตอนนั้นสาวน้อยเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะเอกอะ
เออเรา
แต่คุยเรื่อยตลอดเนาะกระทักบอกเราว่าเนาะอันเอื้อยคือบ่เฮ็ดอันเฮ็ดกลุ่มปิดเบิ่งแหน่ซั่นดอกงมๆซ่าๆกันเด้ที่แรกนั่น
ซื่อ
ระบบก็ยังก็เฮ็ดบ่เป็นอันรับคนจังได๋เนาะสิตอบสิร่างๆได้เนาะอยู่หั่นเริ่มมาตั้งแต่แบบนี้เลยกว่าสิเป็นนาริตาไลฟ์ซุมื้อนี่เอ้า โอ้คิดย้อนหลังไปปื๊ด45รอบ รอบที่45นี่กำลังสิฮอดนี่พี่น้อง
แต่ก็ถือว่าได้เร็วไวอยู่เด้เริ่มจากไล่45ขึ้นมานี่หลังจากอันนั้นล่ะเหตุการณ์นั้นรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยไหลขึ้นแบบเร็วเร็ว
ไว เฮาพอเฮาสปีดสมัยตะกี้เดือนหนึงเราไล่บ่เกิน3เทื่อพี่น้อง เพราะสมัยตะกี้พี่น้องไล่เดือนหนึ่งบ่เกิน3เทื่อ2เทื่อนี่ไม่เมื่อยสุดๆแล้ว เพราะว่าเราไล่เทื่อนึงเราไล่2มื้อ
อืม
เสาร์กับอาทิตย์
อืม
วันเสาร์นี่เนาะสมัยตะกี้เพิ่นไล่จบวันเสาร์พ่อเลิกตี 2เพิ่นมานั่งเขียนสคริปต์จนเช้าพี่น้องนี่ดูนี่
ซุมือนี่ก็คือกัน
โบยตะกี้นะก็นี่
หนักกว่านี้ได้น้ำตาล
เล่าไล่2มื้อแม่นบ่เราแสดงฮอดวันเสาร์ปุ๊บ ตี 2กลับมาฮอดบ้านกินข้าวแล้วนั่งเขียนสคริปต์ฮอดเช้า แล้วก็นอนไปพี่น้อง นอนไปวันอาทิตย์ไปแสดงอีก
อืม
นั่นล่ะเป็นไล่2มื้อโหดเติบพอสมควร โอ้ก็จะเป็นน่าจะไล่สุดยอด45เทื่อนี่
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ตะกี้การไล่บางเทือมันก็รุ่นๆนอนเนาะทานไม่ไปรีเบิ่งเด้
ว้าย
ปัญหาหลาย
หลายหลาย
ปัญหาหลายเดี๋ยวการนั่นเดี๋ยวการนี่
แนวเล่าผู้เดียวตะกี้พี่ยุ้ยกะมันท่านเข้าทีแบบนี้เนาะมันบ่ทันเข้าที
มาแล้วพี่แพรวมาแล้วกำลังพูดถึงพี่แพรวอยู่
กำลังเว้าพื้นใช่ไหม
ห้าธนาคารมาสั่นเอ
กำลังบอกพื้นเรา ยังไง
เขาจะมาปิดธนาคารจะปิดเป็นช่วง
แม่นจ้ะ
หาธนาคาร
แม่มีออมสินนำ
คิดเป็นช่วงไหมถึงอย่าง
ป้า
ห้าธนาคารเลยนะมีแต่หลักๆเลย
แต่ว่า มันปิดแค่ไม่กี่อันนั้นไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงหนึ่งวัน
ฟ้าวซื้อเด้อพี่น้อง
ของหนูปิดวันที่10
เพราะว่าอย่าง
เขาจะสิปิดปรับปรุง
ออมสิน ปิดวันที่10ออมสิน
8 9 10เลยนี่เขาระบุว่า
ไม่ธนาคารยังไงล่ะ
เดี๋ยวหนูอ่านให้
บ่ไปยังไหนพี่ให้น้องโอนให้ธนาคารไหนบ่ปิดเด้อพี่น้อง
ใช่
อ๋อปิดแค่6 ถึง 7 โมงเช้าเออกับว่าจังสั่นเนี่ย
แม่จะปิดชั่วโมงสองชั่วโมงบ่ได้
ว่าสั่นนี่
อันเอ้ยว่าบอกเองทำไมเขาสิปิด3มื้อเพื่ออันเครือข่ายระดับโลกที่จริงมันปิดฮอด 3 มื้อมันตายเลยค่ะ
ตายท่านแล้ว
มันกับบ่แน่บ่นอนเพราะว่ามันอยู่ในช่วง3 มื้อนี้ คือแอปจะมีปัญหาแน่นอนล่ะเพราะว่า
เดี๋ยวกันนี่
มันสิปิดเป็นช่วง
วันที่8ไทยพาณิชย์วันที่8
ไทยพาณิชย์วันที่ 8
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
แล้วก็วันที่9เที่ยงคืนถึง6โมงเช้า
วันที่ 9
กรุงไทยวันที่9ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง6โมงเช้า
เออบ่เป็นหยังเฮาเร่งขายก่อนน่ะนะ
ออมสินวันที่10ตั้งแต่วันที่10ตั้งแต่บ่าย
ธนาคารสิปิดปรับปรุงพี่น้อง
กรุงเทพวันที่ 9แม่จะออมสิน
มื้อใดนะวันที่10
กรุงเทพวันที่9ตั้งแต่ตี 2ถึง7โมง
มันก็บ่แน่บ่นอนพี่น้องเพราะว่ามันปิดเป็นช่วง
กสิกรไทยด้วยกสิกรไทยวันที่9ตั้งแต่
กสิกร
นี่ค่ะเรามาเตรียมซ้อมตอนนี้ป้ายไฟกำลังมาถึง
โอเค
ป้ายไฟเพิ่งมาถึงรอบติดป้ายไฟอยู่พี่น้อง
คุณพ่อกับแม่นี้ตอนนี้ต้องช่วยพ่อกับแม่ทำดูขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
สิบ่ได้เซิร์นอัน FC บ่มาเปิดอันปฐมมาเรื่อง
คือที่จริงอ่ะ ที่จริงทำโดม เงินที่เราเก็บมา
เกลี้ยงเลยทีนี้
หมดเลย
จริงอันนี้คือจริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ็
ลงระบบอย่างแน่บ่เบิด
ด อีหลีน่ะไม่ต่ำกว่า10 ล้าน
เลย เพราะว่า
คือหมายถึงว่าถ้าเขาเฮ็ดครบวงจรเลยน่ะ คือ15 ล้านขึ้น
บอกเรื่องทำโดมพี่น้องสิเบิดประมาณ
คือง่ายๆว่าที่มันสิแพงนะไอ้โครงสร้างมันได้แพงเนี่ยแต่อุปกรณ์ที่จะเสริมเข้าไปนั่นน่ะฮาร์ดแวร์มันน่ะแพงมาก
10 ล้านขึ้น
เอาง่ายๆคือเจ้าต้องได้ลงเครื่องมีแท้ละเครื่องบางอย่างเจ้าได้ลงแท้
คือจังเฮาบิวอินเฮียนบิวอยู่
เครื่องก็จะช่วงแรกๆก็ขอเช่าเอาก่อน
เออแต่ว่าบ่เขาต้องเฮ็ดเพื่อเหมือนคล้ายๆเฮ็ดคือจังผับน่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2แต่ว่ามาถึงบ้านแต่5 ทุ่มนะคะ4-5 ทุ่มพี่น้องเฮ็ดแนวกินกินกันหัวตาแล้วนะคะเลยกับเขามาในห้องนี่ได้เปลี่ยนเสื้อ นายพี่แววมานะคะ ซื้อของทะเลมาก็เลยได้เฮ็ดพี่น้องมันนี้มันเลยเปลี่ยนเสื้อก็เลยเปลี่ยนเสื้อเราไปกินข้าวแต่เพิ่นอาบน้ำนะคะ <laughs> นั่นแหละพี่น้องวันนี้ก็นั่นแหละมาเล่าสู่กันฟังว่า เอมาอยู่นี่ครบ1 ปีแล้ว ก็มีความสุขดีนะสำหรับการอยู่ที่นี่นะคะ เอมาอยู่นี่ก็บ่ได้คิดว่าไม่เห็นงานเลยพี่น้องก็ถ้าคิดว่ามาอยู่มาทำงานก็คือเฮากับเช็ด เป็นบางอย่าง ก็จะทำเฉพาะที่เรารับผิดชอบหรืออะไรอย่างสี่พี่น้อง แต่นี่เอก็ว่าเอมาอยู่นำพี่สาวพี่แววเนี่ยคือพี่สาวเลยนะคะ คือเป็นพี่สาวแล้วก็เป็นเหมือนมาอยู่บ้านญาตินะคะเฮาคิดสิเราเฮากะนั่นแหละพี่น้องเฮาเฮ็ดออกมาจากใจเฮาเองเฮาเฮ็ดอีหยังพ่อหยิบจับได้เฮาก็สิหยิบจับซอยเพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้อง หลักๆก็คือเป็นแอดมินเพจนาริตะไลฟ์นะคะไลฟ์สดของเฮาแล้วก็ เพจขายของต่างๆนะขายของในเครือพาชามิงนะคะในเครือพาชามิง ก็เป็นแอดมินขายพี่น้องแอดมินนะคะที่อยู่ในเพจและไลน์ add นะคะที่ทุกคน add กันมาซื้อนะคะเป็นเอตอบนะพี่น้องกับพวกพี่เพนกับพี่บ่าวนนานะคะเพื่อนร่วมงานอยู่นี่ก็ ดีค่ะมีความสุขทุกคนทุกคนก็ดีดีกับเอเบิร์ดพี่น้องน้องๆหางเครื่องพวกทีมงานนะคะก็คุยกันสนุกดีพี่น้องสนุกแล้วก็ดีต่อกันเมื่อนั่นแหละพี่น้องบ่มีไผวายไผแล้วนะอยู่นี่ อยู่แบบสบายใจนะ มีหยังหยิบจับเฮากะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซอยกันไปพี่น้อง หลักๆก็เป็นแอดมินแล้วก็ขับรถบ้าง เวลาไม่ได้ไปธุระก็ อยู่กับน้องในตาพี่น้องก็ซ้ำอยู่นำหลานนั่นแหละ ก็เลี้ยงหลานนะคะซอยเรา ก็ซ้ำอยู่กับนาริตา นาริตานี่เห็นแต่ ตั้งแต่ท้องใหม่ๆพุ่นพี่น้องแต่ดินอยู่ในท้องพุ่น <laughs> เอาอยู่กรุงเทพสิเป็นส่งกันนาริตาดินให้เฮาเบิ่งท้องบุ๊บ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 เต้นได้อยู่ในท้องพุ่นโอ้ยออกมาได้มาจะว่าได้มาเลี้ยงกันอีหลีก็บ่คิดว่าสิได้มาดอกพี่น้องเอ้ก็อยู่กับพี่สาวเหมือนกันนะคะ อยู่กรุงเทพอยู่กับพี่สาวพี่เขยคือกัน ถามว่าเฮามีงานบ่เฮามีอยู่กับพี่น้อง มีอยู่แต่ว่าเห็นว่าทางนี้ตอนนั้นไม่มีใครนะพี่ยุ้ยกะ ยังทำงานบ่ได้พี่น้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบ่ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกับท่านแบบว่ากลับมาทำงานเต็มที่นะเฮาก็เห็นก็มีแต่น้องนุชชีคนเดียว เห็นแบบเห็นพี่สาวแล้วก็ ยึดตูนพี่น้องงานแล้วก็หนักพอสมควร ก็เลยอยากมาช่วยนะ อยากมาซอย นั่นแหละเป็นการเว้าได้ตะกิน โยพี่เอกการอันอยู่พี่ก็อยู่ได้คือกันมันก็นางสี่ก็เลยมาอยู่พี่น้องสบายใจ ก็มันมาอยู่บ้านญาติคนหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาคลิปมาฝากพี่น้องคลิปความอัปเดตเกี่ยวกับตัวเอนะคะ วันนี้มาฝากนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอเรชาแนลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube และแฟนเพจ Facebook นะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ